ชาวราศีเมษนะคะ ปี 2569 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเช็คภาพรวมแบบจัดเต็มกันเลยนะคะ เช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณกันก่อนนะ ชาวราศีเมษไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาเป็นใบแรกนะคะ ใบที่2พระนางสุรัสวดีนะคะ และใบที่3พระอรุณเทพบุตร โอ้โห ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะ ใบตัดเป็นไพ่รจนากับสังทอง คือพลังงานความเป็นตัวตนของคุณอะไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาเนาะ แทนคนที่แบบว่าได้รับความรักการดูแล take care ใส่ใจจากครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ มีความสุขกายสบายใจอ่ะ มีชีวิตที่มีความสุขอะค่ะ ไพ่พระนางสุรัสวดีแล้วก็ ความเป็นตัวตนของคุณ หลายท่านน่าจะเป็น นักบริหาร ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้บริหาร เป็นผู้นำ ทำงานอยู่ในระดับหัวหน้าผู้นำ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็คือ หลายท่านน่าจะทำ อาชีพอิสระเนาะ ก็คือเป็นนายตัวเองอะค่ะ แล้วพระอรุณเทพบุตรก็ยังแทนหัวหน้าผู้นำด้วย ชุดนี้นะพลังงานความเป็นตัวตนของคุณน่ะเป็นพลังงานของความสุขกายสบายใจอะค่ะ มีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิตณปัจจุบันนี้นะ แล้วก็เป็นนักบริหารธุรกิจที่เก่ง เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ แล้วไพ่พระอรุณเทพบุตรเนี่ย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย คิดที่จะบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือหลายท่านได้ลุยไปแล้วอะค่ะ ไพ่พระอรุณเทพบุตรปีมะเมีย ปี 2569 เป็นปีมะเมีย ในปีนี้คุณน่าจะแบบว่ามีแพลนไว้แล้วล่ะว่าคุณจะทำอะไร วางแผนไว้แล้วว่าคุณจะทำอะไร แล้วก็มีความลงตัวในทุกๆด้านเลยในเรื่องของการงานเนาะที่คุณแบบมีความสุข ที่ได้ทำแล้วก็อยากจะลุยอยากจะไปต่อเงี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ปี 2569 ความเป็นตัวตนของคุณมันมีพลังงานที่เปลี่ยนไปจากเดิม เป็นพลังงานเป็นพลังบวกมากขึ้น มีความสุขกายสบายใจมากขึ้น ได้รับความรักความเข้าใจจากคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวเป็นอย่างดีจิตใจหนักแน่นเข้มแข็ง มีความขยันอดทน มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณจะทำ ขอดูในเรื่องของการงานปี 69 นะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่กามเทพค่ะ ไพ่ใบที่2 ไพ่หนุมานนะคะ และไพ่ใบที่3 ไพ่พญาราชสีห์ ใบตัดเป็นไพ่เทพพระพฤหัสบดีนะคะ ความสำเร็จมาจากความสุขุมรอบคอบ ความรอบรู้การพัฒนาตนเองนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ไพ่กามเทพคุณน่าจะได้เจอ คุณน่าจะ เนี่ยไพ่กามเทพประกบกับไพ่หนุมานและไพ่พญาราชสีห์เนาะการงานของคุณน่ะคุณจะมีชื่อเสียงที่โดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณนะคะไพ่กามเทพ ไพ่หนุมานเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนเก่งที่มีความสามารถที่โดดเด่น หนุมานก็คือแบบรบทุกครั้งชนะทุกครั้งอ่ะและไพ่พญาราชสีห์นะมีความเป็นผู้นำสูงด้วย มีความโดดเด่นแน่นอนค่ะในเรื่องของการงานเนี่ยน่าจะขึ้นมาสู่จุดที่สูงขึ้นนะคะจากเดิม พลังงานความเป็นตัวตนของคุณน่ะคือมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่ดีขึ้นแล้วในเรื่องของการงานก็มีความชัดมากเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานแต่ว่าไพ่พญาราชสีห์คือประสบความสำเร็จอย่างสูงแต่ในขณะเดียวกันเนาะชุดนี้เนาะยิ่งคุณมีความรู้มีความสามารถที่โดดเด่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีความมั่นใจในตัวเองสูงในเรื่องของหน้าที่การงานก็คือ อยู่ในจุดที่สูงได้อย่างสง่างามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประมาทหรือว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปขาดความสุขุมรอบคอบ ข้างล่างก็ยังเป็นปากเหวด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในชุดนี้ทำอะไรก็จะต้องมีความสุขุมรอบคอบค่ะต่อให้แบบมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นแต่ยังใจร้อนยังวู่วามไม่ได้ในเรื่องของการงานนะคะยังต้องมีความสุขุมรอบคอบอยู่ ในเรื่องของการเงินชาวราศีเมษนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไหมโอ้โหใบแรกก็ไพ่เงินเลยค่ะพระแม่ลักษมีไพ่จักรพรรดิดีนะคะทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายค่ะยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะแทนผู้หญิงแบบตาสวยตาคมทำงานเก่งหาเงินเก่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะได้เจอผู้หญิงเก่งเข้ามาในชีวิตนะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะการเริ่มต้นที่ถูกทางในเรื่องของการเงินไพ่พระแม่คงคานะคะความสุขกายสบายใจ และใบตัดก็ยังเป็นพระพรหมฤาษีนะคะชุดเมื่อกี้ใบตัดเป็นเทพพระพฤหัสบดีชาวราศีเมษทำอะไรเนี่ยจะมีความรู้นำค่ะ พัฒนาตนเองค้นคว้าหาความรู้ ใช้ความรู้นำ ไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินเนาะมีการวางแผนคิดวิเคราะห์สุขุมรอบคอบมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะจะมีรายได้เข้ามาตลอดไม่ขาดสายค่ะการเงินคล่องตัวมากพระพิฆเนศทรงหนูเป็นคนขยันแล้วก็มีบริวารที่ดีค่ะเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทางในเรื่องของการเงินพระแม่คงคานะคะความสุขกายสบายใจค่ะในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่า ไม่ต้องกังวลใจเลย มีเกณฑ์ได้บุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ช่องทางการเงินก็คือดีด้วยค่ะ โดยเฉพาะสายอาหารเครื่องดื่มนะความสวยความงามหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ สินค้านำเข้าส่งออกเนี่ยนะคะ ดีหมดเลย ในเรื่องของความรักชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความรักไม่ชัดเจน เทพเสาร์ ขอดูอีก2ใบนะไพ่พระแม่โพธิ์ศพ และไพ่เทพพระอังคารสำหรับคนโสดเนี่ยค่ะในเรื่องของความรักอ่ะคุณเป็นคนที่ ตัดสินใจยาก ในเรื่องของความรักแต่ว่าคือเทพพระเสาร์อ่ะ แทนคนที่แบบพึ่งพาตัวเองได้แล้วน่ะหนักแน่นเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้ตัวเองได้แล้วอ่ะผ่านเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเรื่องยากมาเยอะอ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักอะค่ะก็ต้องคิดมากคิดเยอะนิดนึงเพราะว่าถ้าใครที่เข้ามาเนาะแล้วมาทำให้แบบคุณทุกข์ใจอ่ะทำให้คุณไม่มีความสุขอ่ะคุณไม่เอาหรอกเนี่ยแล้วใบตัดก็เป็นไพ่เทพบุตรยุติธรรมนะ ทางเลือกสองทางถ้ามีทั้งทีก็ต้องมีให้ดีไปเลยถ้ามีแล้วไม่ดีค่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ว่าไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ย ไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยค่ะตัวคุณเองเนี่ยแทนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่พรหมญาณนะคะไพ่โพธิ์ศพเป็นไพ่โภคทรัพย์แทนผู้หญิงที่มีโอกาสจะได้เจอผู้ชายที่รักจริงหวังแต่งเลี้ยงดูปูเสื่อหยิบยื่นทรัพย์สินเงินทองให้เป็นอย่างดีสำหรับคนโสดนะอาจจะแบบมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะหยิบยื่นความรักที่แท้จริงให้ชื่นชอบคุณรักจริงหวังแต่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้แทนผู้หญิงที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดยึดมั่นในคุณงามความดีนะคะแล้วก็มีความเป็นแม่ศรีเรือนด้วยจิตใจละเอียดอ่อนนะคะแต่ว่าเทพพระอังคารน่ะความเป็นตัวตนของคุณน่ะต่อให้คุณน่ะอยู่ในภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนเนาะแต่ว่านิสัยเข้มแข็งเหมือนผู้ชายค่ะ ขาลุยอ่ะบุกบู๊ลุยทุกรูปแบบไม่กลัวงานยากไม่กลัวความลำบากอะค่ะพึ่งพาตัวเองได้เป็นอย่างดีอ่ะเป็นคนขยันมุ่งมั่นอดทนแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย โสดเนาะแล้วคุณตัดสินใจยากในเรื่องของความรักอ่ะคุณมีโอกาสจะได้เจอผู้หญิงที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะพระแม่โพธิ์ศพแม่ศรีเรือนผู้หญิงที่แบบจิตใจดีงามยึดมั่นในคุณงามความดีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแล้วก็เป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งมีทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่งร่ำรวยอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในชีวิต คนมีคู่นะคะความรักของคนที่มีคู่ ในปี 2569 นะคะชาวราศีเมษพระอรุณเทพบุตรเป็นคู่ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะแม่นางกวักนารีมีรูปเป็นทรัพย์ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะหรือคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่คุณมีโอกาสจะได้ทรัพย์สินเงินทองเป็นข้าวของถูกใจจากคู่ครองคนรักของคุณนะคะอาจจะได้เป็นเงินเป็นทองเป็นเครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะไพ่หนุมานไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนเนาะคุณก็ยังเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ที่โดดเด่นนะคะสำหรับคู่ครองคนรักของคุณเป็นอย่างดีอะค่ะ แล้วตัวคุณเองอะมีความเป็นผู้นำด้วยนะมีความรับผิดชอบสูงทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะเป็นความรักที่ดีค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในปี 2569 นี้นะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้นะคะ ชาวราศีเมษ ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ไพ่พระอินทร์ ไพ่ขงเบ้ง โอ้โห ใบตัดเป็นไพ่พระแม่ธรณีนะคะ เป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองอ่ะ เป็นปีแห่งการเติบโตจริงๆอะค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงขึ้น คุณอาจจะได้เจอคนเก่งเนาะ เข้ามาช่วยเหลือหรือส่งเสริมกันในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่พระอินทร์ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงขึ้น แต่ว่าคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยกับการบริหาร เหนื่อยกับการแก้ปัญหา เหนื่อยกับผู้คน เหนื่อยกับการสอน เหนื่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จ แล้วไพ่ขงเบ้งอะค่ะ ตัวคุณเองอะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มีความเป็นอัจฉริยะ มีความเป็นอัจฉริยะ สติปัญญาเฉลียวฉลาด จะทำอะไรเนี่ยคิดวิเคราะห์รู้ลึกรู้จริงชอบอ่านใจคนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบุคลิกของแบบ ขงเบ้งเนาะ เป็นบุคลิกของคนที่แบบมองคนขาดอะ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในปี 69 เนี่ยเป็นปีแห่งความมั่นคงสำหรับคุณเลยค่ะ ถ้าคุณจะบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในปีนี้เนาะ คุณจะประสบความสำเร็จแบบมั่นคงเลยค่ะ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ชาวราศีเมษ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพมาอีกแล้วค่ะ นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่พรหมญาณนะคะ ไพ่โภคทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิต ข้าวปลาอาหาร การอยู่การกินเนาะ มีความสุขกายสบายใจค่ะ มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่มีความสุข แล้วคุณก็เป็นคนที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองด้วย ตัวคุณเองอ่ะมักจะเป็นคนที่แบบว่า โอบอุ้มช่วยเหลือค่ะ คนที่เขาลำบากหรือคนรอบข้าง คนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆค่ะในปีนี้นะ และไพ่เทพพระอังคารนะคะ ไพ่ใบเดิม ไพ่ใบเดิม แต่ว่าใบตัดอ่ะเป็นไพ่เทพพระพุธนะ เป็นเทพแห่งวาจาการค้าและพาณิชย์ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ก็คือในเรื่องของการค้าการขายอะค่ะ ในเรื่องของการทำธุรกิจปีนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุข แล้วจริงๆอ่ะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวเนาะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสจะได้เจอความรักที่ดีด้วยค่ะ ถ้าที่ผ่านมานะ คุณเหนื่อยหนักแบกรับภาระหนัก ช่วยเหลือลูกน้องบริวารหรือว่าดูแลคนรอบข้างมาตลอดปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณเนี่ยมีโอกาสจะได้รับการดูแลการ take care หรือว่าการโอบอุ้มช่วยเหลือบ้างเงี้ยนะคะ เป็นปีที่คุณมีความสุขแต่ตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนขยันมุ่งมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถึงคุณจะเหนื่อยแต่คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะมีความสุขด้วยค่ะ เป็นปีแห่งความสุขค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ชาวราศีเมษขอให้คุณสมหวังดังคำทำนายค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ